เกดสวัสดีค่ะ เกดสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกๆคนทุกๆท่านนะคะ มื้อนี้นะคะ เกดก็ได้มาตามนะคะ แนวทางของคุณพ่อสีนะคะ เลขวิ่งบนนะคะ งวดที่ผ่านมานะคะ ก็เข้า 7 นะคะ แต่ว่า 7 ไปอยู่หลักร้อยเนาะค่ะเนาะนะคะ ก็ถือว่าเข้านะคะ เพราะว่าเลขของคุณพ่อนะคะ เข้าบนเข้าล่างนะคะ แต่ว่าเลขของคุณพ่อเป็นบนเด้อค่ะ พี่น้องนะคะ ที่ได้เอามาตอนพี่ตอนน้องนะคะ เป็นบนนะคะ งวดที่ผ่านมานะคะ เข้า 7 นะคะ 7 บนนะคะ แต่ว่าจับคู่ให้หลุดนะคะ จับคู่ให้หลุดนะคะ งวดนี้เฮาก็มาตามต่อกันแล้วกันนะคะ ว่าคุณพ่อเพิ่นจะให้ตัวใดนะคะ เลขวิ่งนะคะ มาตามกันต่อนะคะเนาะ แนวทางมีเข้ามีหลุดนะคะ ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องเอาไปพิจารณาเอานะคะ ก็อย่าว่ากัน เพราะว่าทางช่องเองนะคะ ก็ได้เอามานำเสนอเป็นเพียงแนวทางแค่นั้นนะคะ เดี๋ยวเข้าไปรับชมรับฟังแนวทางของคุณพ่อสีไปพร้อมๆกันเลยเนาะค่ะ ว่าคุณพ่อเพิ่นจะให้ตัวใดงวดวันที่ 1 ตุลาคม พ.ศ. 2565 นะคะ
ยัง
เฮ็ดเลขไว้ คันว่ามันบ่หลายตัว เขามันบ่เป็น 65 ก็ได้ ก็เฮ็ด
ครับ
75 ก็นี่หรอก
ครับ ของพ่อจับคู่ให้เนาะ เด่น 71 72 แล้วพ่อเนาะ ป๊าด เป็นตาเสียดายอยู่เด้พ่อ
ว่าที่ 75
ครับ นี่ครับ
75 อยู่ในสมุดนี่ก็มี
อ๋อ ของพ่อนี่พ่อว่า 6 กับ 7 นี่สิบ่มานำกัน 5 กับ 6 นี่สิบ่มานำกัน แต่ว่า 5 กับ 7 นี่มีโอกาส
เออ
ครับผม
มันมาได้ 5 กับ 7 นี่นะ
ครับผม นี่ครับพี่น้อง งวดที่ผ่านมานะครับ เด่นกับเขาเนาะพ่อเนาะ วิ่ง แต่ไปเขาหลักร้อยเนาะ แล้วก็ไปลงล่างอีกดิ
บอกลูกเขาไปวิ่ง 7 แม่ โอ้
ครับผม บอก วิ่งของคุณพ่อนี่ยังบ่เคยหลุดเลยนะครับผม
เลขวิ่งมันเข้าดี
ครับ เข้าดีนะครับ น่าจับตามองนะครับผม แต่ว่าจับคู่เนี่ยคุณพ่อจับเข้าให้มาสามงวดติดเนาะเมื่อกี้นี่เนาะ มาเพิ่งจะมาหลุดงวดนี้พี่น้องนะครับผม ตามกันต่อนะครับผม
โอ้ย มัน
ได้คุณพ่อ
เขาไม่ออกให้ก็ได้ นี่
ครับ
เลขเฮ็ดไว้ไง
ที่เฮ็ดไว้บ่พ่อ งวดนี้บ่
นี่งวด
ของงวดนี้ได้แล้ว
งวด
อ๋อ นี่แหละครับผม
8 วิ่ง 8
โอ้ วิ่ง 8 เลยบ่พ่อ
วิ่ง 8 นี่เลขจับคู่
โอ้ นะครับผม
จับคู่ 74 72 82
อ๋อ นี่ครับผม นี่
81 97 85
ครับผม เดี๋ยวสิให้คุณพ่อเขียนให้เบิ่งชัดๆกันอีกทีหนึ่งเนาะคุณพ่อเนาะ ครับผมจะเขียนให้เบิ่งครับ ตัวนี้มันตัวน้อยนะครับ ลายมือคุณพ่อเขียนข้างๆ ครับ คุณแม่ขวัญด้วยครับ นี่ครับคุณพ่อ
โอ้อโลบอกนะ
ฮัลโหล
เดี๋ยวโลหาแม่
ฮัลโหลโทรหาแม่บ่
โอ้ย
ครับ
แม่สอนแม่ไปโรงเรียน
การให้มันบ่ออกดี
โอ้ยเขียนทั้งนี้เลยพอ เมจิกอีกอันหนึ่งบ่ได้เอามา ลมก็แห้งนะครับผม มาตามให้แบบต่องวดเลยพี่น้องนะครับ หลายท่านนะครับ แสดงความคิดเห็นกันเข้ามานะพี่น้องเนาะนะครับ ว่าอยากเห็นเลขวิ่งพ่อสีเร็วๆว่าซั่นสิได้เฝ้าเอาไปเบิ่งจับคู่นะครับ มาตามให้แล้วนะครับ วิ่งที่8เนาะพ่อนะ ตัวเด่นนะครับ มี6มี7มี8นะครับ ผมเด่นที่8เด้อพี่น้อง
ขนาดว่า 6 7 8ได้ยินเลย
นี่ครับ ครับผมนี่ก็เดี๋ยวให้คุณพ่อลอกตัวจับคู่ให้พี่น้องนะครับ
แม่เฮ็ดบ่เป็นเลย อีหยังสิเฮ็ดก่อน
ครับ 74 72 82
ว่ามันหลายเรื่อง
น่ะคุณแม่เห็นบ่ นี่เลขตัวที่ผมบอกความครับนั่นแมวมาขวดเป็นจังไหนนะครับ
แล้ว
โอเค
แมวมาขวดเลขตัวไหนเมื่อกี้นี่อ๋ออันนี้
หกตัวร่อง
หกคู่เลยบ่พ่อ
หกตัวร่อง
นะครับ ผมอ๋อนะครับ พี่น้องนี่ครับ ตัวเลขของพ่อสีนะครับ
เอามันครบหมดรวด
เลขวิ่งนะครับ ต้องบอกก่อนนะครับ ว่าวิ่งบนเด้อพี่น้องนะครับ ของคุณพ่อเน้นบนเด้อพี่น้องนะครับ หลายท่านสอบถามกันเข้ามานะครับ มีโอกาสลงล่างได้คือกันนะครับ ผมโอ้งวดนี้พ่อบ่ได้จับหกเนาะครับ
บ่
เป็นหยังคือบ่จับหกพ่อ
มันโอ้มัน
มันอยากอ่อนบ่หรือว่ายังไงครับ
มันอยากอ่อน
นะครับผม คุณพ่อว่าหกมันอยากอ่อนเด้อพี่น้องนะครับ ผม
นี่เดียวนี่แหละ
เด่นที่8นะครับ วิ่ง8นะครับ ตัวรองก็คือ6กับ7 6จากอ่อนนะครับ คุณพ่อเลยบ่ได้จับคู่ให้พี่น้องนะครับ จับคู่ให้ทั้งหมด6คู่นะครับ มี74 72 82 81 97 85พี่น้อง อันนี้ตัวที่คุณพ่อจับคู่ให้บางครั้งก็เข้าบางครั้งก็หลุดเด้อพี่น้องนะครับ เอาไปพิจารณาเบิ่งเป็นแนวทาง เพราะว่าคุณพ่อเพิ่นจับคู่ให้ตามสูตรคำนวณเนาะพี่น้องเนาะนะครับ ผมแล้วคุณพ่อ
กับเพิ่นมักก็บ่จับเอาหก
ครับ
คู่ใช่เอา
6นี่ก็สามารถจับคู่ได้คือกันพี่น้องนะครับ ตามที่คุณพ่อบอกนะครับ พิจารณาเป็นแนวทางอุ้ยเดี๋ยวลอกให้เบิ่งอีกรอบหนึ่งนะครับตัวใหญ่ๆนะครับบางท่านอาจจะเบิ่งบ่ชัดเจนนะพี่น้องลอกจากนี่ล่ะนะครับ74ไม่จิกใกล้จะหมดแล้วนะครับ72 82 81 97 85เนาะเบิ่งกันตัวใหญ่ๆเบิ่งกันชัดๆเลยนะครับ ผม วิ่งพ่อสีนะครับ วิ่ง อันนั้นบ่ได้เอามาพี่น้อง อันนี้ใหม่นะ งวดวันที่อะไรของงวดนี้
1 ตุลา
1 ตุลา 1 เดือน 10 นะครับ 65 นี่ครับพี่น้องนะครับผม ครับ
ค่ะ แคปหน้าจอไว้เลยเนาะค่ะ เลขวิ่งพ่อสีนะคะ งวดวันที่ 1 ตุลาคม พ.ศ. 2565 นะคะ วิ่ง 8 นะคะ วิ่ง 8 บนนะคะ 6 7 8 เลขพ่อสีจะเป็นบนนะคะ บ่เป็นล่างนะคะเนาะ ค่ะ จับคู่ 74 82 97 72 81 85 นะคะ แคปหน้าจอไปเลยนะคะ เอามาตอนพี่ตอนน้องแล้วเนาะค่ะเนาะ เลขวิ่งนะคะ เลขติดของพ่อสีนะคะ สำหรับท่านใดนะคะ ที่เข้ามารับชมรับฟังแล้วนะคะ เกดก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับทางช่องแม่เกดพาโชคด้วยนะคะ ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อสิบ่ได้พลาดตัวเลขเด็ดๆ แนวทางดีๆ จากทางช่องเนาะค่ะเนาะ แนวทางมีเข้ามีหลุดนะคะ ก็อย่าว่ากันนะคะ เพราะว่าเกดเองนะคะ ก็ได้มานำเสนอเป็นเพียงแนวทางแค่นั้นนะคะ แคปหน้าจอไว้เถอะเบิ่งเลยนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ เกดก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกคนทุกท่านมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง อย่าเจ็บอย่าจนเด้อค่ะ ขอให้เฮงๆ รวยๆ ถูกหวยงวดวันที่ 1 ตุลาคม พ.ศ. 2565 นะคะ ค่ะ แคปหน้าจอไว้เลยนะคะ สำหรับคลิปนี้เกดก็มีเพียงเท่านี้นะคะ พบพ้อกันใหม่ในคลิปต่อๆ ไปนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ